จริงๆผมซื้อมา 2,000 นะครับ พันหนึ่งเป็นพัน เชอรี่นะครับผมที่เป็นสี เหลืองนะครับผม นี่เห็นไหม อาจจะไว้ตรงนี้นะครับผมอยากให้มีหลายๆสีก็เลยซื้อมา2แบบนะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเชอรี่สีแดงนะครับผมอันซิลิเอิญมาจากไหนเกาะอัน cherry tomato ไหม
Cherry tomato.
ตามนั้นแหละครับผมนี่เป็นสีแดงที่ผมชอบมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะออกหวานๆนะผมชอบหวานเพราะว่า เวลามา เดินในสวนเนี่ยผมก็จะหยิบกินนะครับ ว่าจะพืชเอ้ย อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย เอ้า ต้องทำการ ถอนรากถอนโคน โอ้ยเนาะ เจนมากมาเกิดในสวนคนไว้ เรามา ทำการปลูกกันเลย เนี่ยซ้ำ ที่ผมทำตาข่ายแบบนี้นะครับผมเพราะว่าจะให้เขาเลื้อยขึ้นนะครับผมเพราะว่าเขาทอด กิ่งยาวนะครับแล้วก็ทำการให้เขาเลื้อยขดไปขดมานะครับเราบังคับเขาได้ไม่เป็นไร ให้มันติดกับตาข่ายเลยก็ได้ เพราะเราต้องดัดให้เขาเข้าไปในลวดเนาะ นี่ครับผม ให้เขาอยู่ แล้วก็ จับเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็พอเขาโตขึ้นมานิดหน่อยเนี่ย เราก็จะสลับเข้าไปเข้ามานะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการประหยัดพื้นที่ไปอีกแบบนะครับ เขาจะไม่กินพื้นที่กับผักอื่นไง โอเค เรามาปลูกต้นต่อไปกันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็น พันธุ์สีแดงเนาะ นี่นะครับเป็นพันธุ์สีแดง แล้วก็ออกเลยนะครับ ชวบ เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ 1 2 3 4 นะครับผมหลักๆ แล้วก็จะมีต้นที่มันหักนะครับผม แล้วก็ต้นเล็กต้นน้อยนะครับที่อยู่ระหว่างเนาะ ก็ไม่เอาเขาออกนะครับ รอให้เขาโตขึ้นแล้วก็เราค่อยเด็ดใบเด็ดอะไรเขาออกนะ ส่วนพริกนะครับผมก็ได้ 4 ต้นนะครับผม ส่วนพันธุ์นี้เนี่ยผม ไม่ทราบว่ามันจะเผ็ดไหม มันไม่ใช่พริกไทยนะครับผม เป็นพริกชนิดนี้ครับ เราก็เอาไว้ตรงนี้ นะ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับผม เดี๋ยวพื้นที่ที่เหลือเนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมก็ไว้ปลูกพริกที่เหลือนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเริ่มจะเห็นนะครับการทำลายล้างของนกนะครับ กับแปลงสตรอเบอรี่ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายตาข่ายอันนี้นะครับผมจาก เขาเรียกอะไรอะหอมนะครับผมไปปิดตรงสตรอเบอรี่นะครับ เพราะบางผลเนี่ยก็เริ่มจะแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนกเขาไม่ได้นะครับ เราจะต้องเอาอะไรมาป้องกันเนาะ ออกได้ไหมเนี่ย ไม่จำเป็นอ่ะ โอ้ยตายแล้ว เออ ไม่กินไปด้วยเลย ออกแล้ว ว่ามันตึกแหพักพี่น้องเอ้ยบางไง อันนี้ก็มานั่เนาะครับผม กระจักเอาใส่ยังไงล่ะที่นี่ให้มัน ผมไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาใส่ยังไงดี นี่ละกัน โอเค ไม่รู้ป้องกันได้มากน้อยขนาดไหนเนาะ แต่ก็ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรนะครับผม เจ้านกเข้ามากินของข้าไม่ได้แล้ว <laughs> สำหรับภารกิจของผมนะครับก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผมยังมีจะต้องปลูกฟักทองนะครับผมแล้วก็ปลูกถั่วด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะหยอดเมล็ดถั่วนะครับแล้วก็นำฟักทองนะครับที่ ป้าวิจากที่วัดนะครับเอามาให้เขาก็เลื้อยได้ที่แล้วเนาะแล้วก็ออกดอกที่เป็นดอกตัวผู้นะครับเยอะเต็มไปหมดเนาะผมหวังว่าพอเขาได้ดินใหม่นะครับเขาจะ มีดอกตัวเมียนะครับแล้วก็ให้ผล กับผมบ้างเนาะ ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาเขาลงดินนะครับผม สำหรับแปลงนี้นะครับก็ดูไม่จืดเลยทีเดียวครับเพราะว่า ต้นฮุกคูแลนนะครับผมเข้ามาเกิดนะครับทั้งที่ผมก็พรวนดินแล้วพรวนดินอีกนะครับกบดินแล้วกบดินอีกนะครับเขาก็ยังมาเกิดให้ผมได้นะ หลังจากที่ผมปลูกฟักทองเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะปลูกsquash นะครับผมภาษา อังกฤษมาจากไหนก่อซิริ
Zucchini.
ตามนั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นsquash สีเหลืองนะครับผมแล้วก็มีถั่วด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะปลูกส่วนถั่วเนี่ยผมจะปลูกไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็squash เนี่ยผมก็จะปลูกไว้ตรงนี้เนาะ ส่วนวัชพืชที่เหลือเนี่ยผม จะเอาเวลาว่างเวลาอื่นแล้วกันนะครับมาถอนนะเพราะว่าเขาเยอะเหลือเกินนะครับผมต้องใช้เวลาแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะครับ แล้วค่อยมาทำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมปลูกอันนี้ก่อน หยอดเม็ดลงไปเลยครับ สัก 2-3 เม็ดพอ นี่ครับผม มาดูกันนะครับว่าถุงหนึ่งเราจะได้เท่าไหร่เนาะ เฮ็ดไอแงะอยู่ข้างในนี่เห็นบ่ <laughs> เท่าไหร่ล่ะเจ้าเม็ดโอ้ย8 เม็ด ก็ให้น้อยพอดอกเว้ย2 4 6 8แต่ว่าสควอชผมก็ไม่มีที่เนาะเวลาเขาโตเนี่ยเขาจะใหญ่มากนะครับ ก็ไม่เป็นไร8 เม็ดก็เฟียวได้เนาะ อีก2 เม็ดไว้ตรงนี้ จุ๊บ โอ้ยต้นอันนี้ก็หลายคักเว้ย มีเวลาว่างค่อยมาถอนนะ โอเคตรงนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ เสร็จแล้วนะครับผมภารกิจการปลูกsquashต่อไปก็เป็นการปลูกถั่วนะครับผม ถั่วเสด็จจังเม็ดโอ้ถั่วหลายๆเม็ดอยู่เอาขึ้นหลายแท้ เป็นไฟไซส์ละบัดนี้ ฝนตกขนาดนี้ยังไม่ชุ่มเลยนะเนี่ย โอเค สำหรับภารกิจลงสวนของผมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ กำจัดวัชพืชเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเวลามาถอนนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรดน้ำนะครับผมให้กับผักที่ผมปลูกใหม่นะครับผมรวมไปถึงเมล็ด ถั่วด้วยนะครับผมแล้วก็squashสำหรับสวนกินได้ EP 2 นี้นะครับผมก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับผม ต่อไปเนี่ยคงจะมาอัปเดตนะครับให้ทุกคนเห็นว่า เขาจะโตให้ไหมนะครับผมเมล็ดที่ปลูกไว้เนี่ยเขาจะงอกให้ผมไหมนะแล้วก็สตรอเบอรี่เขาจะแดงแล้วก็ทันนกไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน EP ที่ 3 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจเสมอมาครับผมไม่ว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรทุกคนก็เข้ามาดูขอบคุณมากๆครับยังไงก็คอมเมนต์มาทักทายกันมาสวัสดีกันได้นะครับผมสำหรับสวนกินได้ใน EP ที่ 2 นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก่อนที่ฝนสิตกห้ามเนาะครับผมจะต้องฟ้าวแล้วครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย